สวัสดีค่ะ ป้ากบนะคะ สาธิตราจีนามาจากอำเภอฉวางนะคะ วันนี้ขอนำเสนอทุเรียนอบกรอบค่ะ ทุเรียนอบกรอบของป้ากบวันนี้นะคะ จะเป็นแผ่นเล็ก ซึ่งได้มาจากทุเรียนกระรอกเจาะค่ะ เราใช้กระรอกนะคะ QC ผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลผลิตตอนนี้นะคะ เป็นช่วงทุเรียนออกมากค่ะทำให้ทุเรียนในอำเภอฉวางของเรานะคะ มีผลผลิตมากมายที่นำมาเป็นวัตถุดิบดั้งปีค่ะ เราได้เป็นแผ่นเล็กค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนำทุเรียน คัดสรรให้ตนเอง เราใช้กระรอกคัดสรรให้ค่ะ หวาน หวานมันนะคะ เพราะว่าทุเรียนกระรอกเจาะเนี่ยเป็นทุเรียน 80-85% ลักษณะนิ่มแล้วค่ะ อันนี้ 120 กรัมค่ะ ราคา 200 บาท นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทุเรียนธรรมดา ทุเรียนพันหมอนทอง ทอดกรอบแผ่นเกรด A ป้ากบจะขายในกิโลกรัมละ 1,000 บาทค่ะ ทางเฟซไลน์นะคะ สาธิตราของฝากค่ะ เบอร์โทร 0895944383 รับทุกออเดอร์นะคะ สั่ง 5 ถุงบริการส่งฟรีค่ะ